นั่งสมาธิทำความสงบให้จิตใจเป็นบุญ คือความสบายใจ กุศลคือความฉลาด การเรียนรู้กายใจของเรานั่นเอง เพราะกายนี้มันก็เสื่อมทรุดโทรมไปตามลำดับ แต่ใจไม่เคยแก่ เพราะใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังเวียนว่ายตายเกิด จิตนั่นเองที่ยังเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ แต่เราก็ไม่ประมาทในชีวิต มันเร่งสร้างคุณงามความดี สร้างบุญ สร้างกุศล สร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ การที่เราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยทำให้เรามีพ่อที่ดีแม่ที่ดี มีหมู่คณะครูบาอาจารย์ที่ได้อบรมสั่งสอน ถือว่าเราเป็นญาติกัน โยมพ่อโยมแม่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า คนที่ไม่เกิดเพราะเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นลูกหลานไม่มี พระพุทธเจ้าบอกให้เอาพระนนท์เอาดินเนี่ยมาปั้น นี้พ่อนี้แม่ ดินไม่พอสำหรับปั้น คำว่าพ่อแม่ในชาตินั้นชาตินี้นั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรารู้จักการเป็นญาติธรรม ญาติทางสายเลือดเราก็จะเป็นคนที่มีความเป็นมนุษย์ที่ครบบริบูรณ์ การเกิดเป็นมนุษย์มีศีลห้า มีกรรมบท10นั่นเองถึงเกิดเป็นมนุษย์ได้ ถ้าเราอยากเกิดเป็นสวรรค์ชั้นจาตูม ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมาน ชั้นปริมาสวัตตี เราก็ต้องให้ทาน ให้ทานไม่อิ่มไม่เบื่อนั่นเอง เพราะการเกิดในสวรรค์ชั้นตาตูมนี้เป็นการต้องการผลของทาน ผู้ใดให้ทานต้องการผลของทานก็ได้เกิดในสวรรค์ชั้นตาตูม อายุ 50 ปีของเมืองมนุษย์เท่าวันเดียวของชั้นจาตูมนั่นเอง นี่แหละ ชั้นจาตูมเป็นชั้นที่ผู้ให้ทานต้องการผลของทาน ชั้นที่สองคือชั้นดาวดึงส์ต้องการอานิสงส์ของทาน เหมือนสักกะพระสักกะหรือพระอินทร์นั่นเองที่ท่านเป็นมัคคมานพ ท่านมีภรรยาทั้ง4คน นางสุธรรมาสุจิตตาสุภัทธาสุชาดา เป็นคนที่มีภรรยาตั้ง4คน แต่เป็นคนที่ขนขวายบุญทานขนขวายกุศล ขนขวายการสร้างบารมีนั่นเอง นี่แหละ มัคคมานพก็เป็นคนที่ให้ทาน รักษาศีล และกระทำที่รมณียสถานให้บุคคลได้พักพิงอาศัย ก็มีบริวารจำนวน 32 คนนั่นเอง และภรรยา ภรรยาอีก4คนก็ร่วมกันแต่คนสุดท้ายไม่ร่วมคืออะไรนางสุชาดานั่นเองไม่ร่วมมัวแต่แต่งตัวมัวแต่เพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะย้อมแต่งตัวอย่างเดียวแต่นางสุธรรมาสุจิตตาสุภัทธาเป็นคนที่ขนขวาย บุญทานการกุศลที่มัคคะมนพเป็นผู้ที่กระทำนั่นเอง ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ไปเกิดในสวรรค์ตามพระอินทร์ไป นั่นเองท่านก็เป็นผู้ที่ขนขวายบุญทานขนขวายกุศลแต่มีผู้ใหญ่บ้านที่เขาไม่พอใจ ในมัคคะมนพที่เป็นคนที่ ไม่ไปเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสไม่เพลิดเพลินในน้ำดองของเมาก็กล่าวหาท่านว่าเป็นคนที่ทำผิดไปในที่สุดก็ไปแจ้งแก่กษัตริย์ กษัตริย์ก็ ไม่ได้ทันสอบสวนอะไรก็จับมัคคะมนพ บริวารอีกจำนวน32คนพร้อมกับภรรยาอีก3คน4คนนั่นเอง มาเพื่อจะให้ช้างเหยียบ ช้างก็ไม่เหยียบเพราะอะไรเพราะคนมีบุญกุศลได้แผ่เมตตาให้แก่ช้างให้แก่กษัตริย์ให้แก่ ผู้ที่อาฆาตพยาบาทเบียดเบียนคือผู้ใหญ่บ้านนั่นเองท่านก็แผ่เมตตาไป ตอนหลังมากษัตริย์ก็มาถามว่า ทำไมช้างถึงไม่เหยียบตามหลักช้างจะเหยียบคนที่ไม่ดีแต่คนดีมันไม่กล้าเหยียบเลยไปสอบถามว่า บุคคลมัคคะมนพเป็นคนที่มีบุญมีกุศลมีคนที่มี บารมีอยู่แล้วเลยไม่กล้าเหยียบนั่นเอง ในที่สุดก็แต่งตั้งให้ มัคคะมนพเป็นผู้ใหญ่บ้านแทนผู้ใหญ่บ้านที่มีมิจฉาทิฏฐินั่นเองนี่แหละความเป็น ผู้ที่ปรารถนาซึ่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็เกิดใน สวรรค์ชั้นที่สองนั่นเองผู้ใดให้ทานเพื่อจะเกิดในสวรรค์ชั้นที่สามคือยามา ต้องให้ทานแบบ ญาติของเรานั่นเองญาติที่เราล้มป่วยหรือว่าญาติมาเยี่ยมมาเยียนเราก็อนุเคราะห์สงเคราะห์แก่หมู่ญาติของเรานั่นเองนี่แหละผู้ให้ทานแบบญาติเราก็เกิดในสวรรค์ชั้นที่สามชั้นยามา ผู้ใดให้ทาน แก่สมณชีพราหมณ์เป็นผู้ที่เกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตนั่นเอง เพราะอะไรเพราะผู้ที่เป็นญาติโยมไม่สามารถจะปฏิบัติเห็นสมณะเห็นชีเห็นพราหมณ์ทั้งหลายเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ปฏิบัติสมควรเราก็ให้ทานถ้าเราไม่ให้ทานไม่ควรนั่นเอง ผู้ที่เกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตก็เป็นคนที่ให้ทานกับอนุเคราะห์แก่พระภิกษุ พระพุทธ เจ้าพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย พระพุทธมารดา พระพุทธบิดา พระโพธิสัตว์จำนวนมากก็เกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตนั่นเอง สวรรค์ที่การอนุเคราะห์สงเคราะห์กัน เป็นคนที่เกื้อกูลเกื้อหนุนให้แก่สมณะชีพราหมณ์นั่นเองในสวรรค์ที่ชั้นที่4 สวรรค์ที่5ให้ทานแบบ สละแบบคนออกบวชนั่นเอง เหมือนฤาษีชีไพรทั้งหลายที่ท่านออกบวชท่านสละโลก ไม่เอาโลกีไม่เอาสิ่งต่างๆ เพื่อจะพร้อมจะ หลุดพ้นไปสู่ความสงบความระงับนั่นเอง นี่แหละ ผู้ให้ทาน ในสวรรค์ชั้นที่6นิมานก็สละทานเหมือน ฤาษีออกบวชนั่นเอง สวรรค์ชั้นที่6คือการให้ทาน แล้วเกิดความปิติใจอิ่มใจเบิกบานใจนั่นเอง นี่แหละผู้ที่เกิดในสวรรค์ปริมาสวัตตีชั้นที่6ก็เป็นผู้ที่เกิดในสวรรค์ชั้นนี้นั่นเอง มีความเบิกบานความสุขใจ มีความสบายใจ นึกถึงบุญทานการกุศลเมื่อไหร่เราก็สบายใจนั่นเอง นี่แหละการ เกิดในสวรรค์6ชั้นก็มีชั้นจาตุม ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมาน ชั้นปริมาสวัตตีนั่นเอง นี่แหละผู้ใดปรารถนาซึ่งสวรรค์ทั้ง6เราก็ต้องทำบุญทำกุศลทำบารมีให้เกิดใน4อย่างนั่นเอง6อย่างนั่นเอง ถ้าเราเป็นมนุษย์ต้องมีศีล5มีกรรมบท10คืออะไร ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ทำกามให้มากกว่าเดิมนั่นเอง แล้วมีวจีกรรม4ไม่พูดเท็จ ไม่พูดหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อนั่นเอง มโนกรรม3ไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น ไม่พยาบาท และ ไม่เบียดเบียน เห็นว่าทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่วนั่นเอง มโนกรรม3นั่นเอง กรรมบท10ที่เราต้องรู้จัก ถ้าเราไม่รู้จักเราจะเป็นแค่คนแค่นั้น ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง มีสุขบ้าง มีทุกข์บ้าง เลยทำให้เราต้องตกจมไปสู่ความยากลำบาก เพราะเป็นมนุษย์เป็นผู้จิตใจสูงส่ง จิตใจที่มีศีล มีธรรม มีกรรมฐาน เป็นคนที่รู้จักตนเองแล้วรู้จักผู้อื่นนั่นเอง เราอย่าไปมองแต่ภายนอก เห็นบุคคลนั้นหน้าตาดี ลักษณะดีเป็นคนดีไม่ได้ บางคนอาจจะเป็นมารก็ได้ เพราะอะไร เพราะบุคคลมันดูแต่หน้าแต่ภายนอกไม่ได้ ต้องดูลึกๆถึงภายในว่าบุคคลนั้นเป็นคนยังไง เพราะคนภายนอกนี่ชอบหลอกลวงกัน หลอกลวงหน้าตาดีพูดก็ดีอะไรก็ดีในที่สุดไม่ได้เรื่องก็ไปผิดศีลกาเมบ้าง ไปล่อลวง เด็กมาทำให้ เพลิดเพลินในกามคุณบ้างนั่นเองอย่างข่าวมีทั่วไป แต่เราไม่ต้องเสพมากก็ได้ข่าวที่มันมีทั่วไปแต่เรารู้ว่าคนดีย่อมได้ดี ทำดีอยู่แล้วแต่คนชั่วถึงจะเป็นหน้าหล่อดีขนาดไหนในสุดก็เป็นคนที่ไม่ดีนั่นเองฉะนั้นดีชั่วก็อยู่ที่ตัวทำ จะไปสูงจะไปต่ำอยู่ที่ทำตัวนั่นเองฉะนั้นเราต้องทำจิตใจให้เป็นผู้มีบุญทานการกุศลหมั่นเข้าวัดหมั่นฟังธรรมหมั่นเจริญสติหมั่นเจริญสมาธิหมั่นเจริญปัญญานั่นเองวิชาวิมุตติก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรารู้จักตนเองแล้วย่อมรู้จักผู้อื่นเพราะเรามีกิเลสเหมือนกันทุกคน เพราะคน เรานี้มีเหมือนกัน หลวงพ่อพุทธทาสท่านถึงบอกว่า ถึงเขาชั่วเขาเลวช่างหัวเขา จงเลือกเอาสิ่งที่ดีเขามีอยู่ประดับให้โลกนี้ยังน่าดูสิ่งที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย อย่าตามหาคนดีโดยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวตามหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวตามหาหนวดเต่าตายเปล่าเลยฝึกให้เคยมองให้ดีมีคุณจริงนั่นเองฉะนั้น การที่เราเที่ยวหาหนวดเต่าไม่มีเพราะหนวดเต่าไม่มี เพราะผู้ที่ไปหลุดพ้นไปแล้วเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์เป็นพระอนาคาเป็นสกทาคาเป็นพระโสดาบันท่านก็หลุดพ้นไปแล้วแต่เราทั้งหลายยังไม่หลุดพ้นจากกามกิเลสยังไม่หลุดพ้นนางตัณหานางราคานางอรดี เราก็ต้องมีความยินดีในการประพฤติวิบัติธรรมมันสวดมนต์มันฟังธรรมมันเจริญสติมันเจริญสมาธิมันเจริญปัญญาไปเรื่อยเพื่อจะเป็นบาทฐานให้เรา มีความสุขในมนุษย์สมบัตินั่นเองเพื่อจะเกิดในสวรรค์สมบัติ6ชั้นสวรรค์ที่7ไม่มีชั้นที่7แล้วก็พรหม16ชั้นรูปพรหม16ชั้นนั่นเอง แต่ชั้นที่อยู่ในชั้นพระอนาคาก็มีชั้นที่12 13 14 15 16อวิหาอัตตปาสุทสาสุทสีอกนิฐานั่นเอง นี่แหละ5ชั้นสุดท้ายของพระอนาคามีที่ท่านอยู่พร้อมจะหลุดพ้นเป็นอรหันต์นั่นเอง ท่านยังละสังโยชน์เบื้องสูงไม่ได้คืออะไร คือรูปราคะ อรูปราคะอุระจะกุกุจะความฟุ้งซ่านรำคาญภายใน มานะคือความถือไว้อวิชชานั่นเองสังโยชน์เบื้องสูงท่านยังละไม่ได้ ฉะนั้น เราทั้งหลายต้องรู้จักความเป็นโสดาบัน รู้จักความเป็นสกทาคามี รู้จักความเป็นอนาคามี เพื่อจะเข้าถึงความเป็นอรหันตผลนั่นเอง เพราะคนเราเกิดมาเพื่อตาเกื้อกูลกัน เป็นกามคุณนั่นเอง เป็นสิ่งที่เกื้อหนุนให้เกิดมนุษย์สมบัติ เพื่อจะไปสวรรค์สมบัติ เพื่อนิพพานสมบัติเป็นบาทฐาน ทำให้เรามีความสุขในเบื้องต้น ในท่ามกลาง ในที่สุดนั่นเอง เพราะสุดท้ายของเราร่างกายเราก็จากโลกนี้ไป พอโลกธรรมมีลาภก็ต้องเสื่อมลาภ มียศอีกหน่อยก็ต้องเสื่อมยศ มีสุขอีกหน่อยก็ต้องมีทุกข์ มีสรรเสริญต้องมีนินทานั่นเอง นินทากาเล เหมือนเทน้ำ ไม่ชอกช้ำเหมือนอามีดมากรีดหิน แม้แต่พระปฏิมายังราคิน คนเดินดินหรือจะสิ้นคำนินทานั่นเอง นี่แหละคำนินทาว่าร้ายมีกันทุกคนจะมีมากมีน้อย เราก็ต้องปล่อยวางนั่นเอง เพราะการนินทากาเลเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรา ไม่ควรทำ เราควรสร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ เพราะการมีศีลห้า มีกรรมบท10ถึงได้เกิดเป็นมนุษย์ มีหิริโอตตัปปะอีก2ข้อเราก็เกิดเป็นเทวดา แล้วเราปรารถนาซึ่ง ชั้นจาตุม ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมาน ทัปปริมาสวตีหรือเปล่า ก็อยู่ที่เจตนาตั้งใจของเราทั้งหลาย แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่เกิดเป็นเทวดา 6 ชั้น พรหม 20 ชั้น มนุษย์ 1 อบายภูมิ 4 ก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ แต่เราจะเกิดในสิ่งที่ดีในการเกื้อกูลกันนั่นเอง เราจะเกิดมาเพื่อจะอนุเคราะห์สงเคราะห์กัน เพื่อจะเป็นบาทฐานให้เราเกิดความเจริญในการประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะธรรมนี้ทำให้เราเกิดความสุข ความยินดีในธรรมย่อมชนะความยินดีทั้งปวง รสแห่งธรรม ย่อมชนะรสทั้งปวง ผู้ชังธรรมเป็นผู้เสื่อมนั่นเอง ฉะนั้นเราต้อง รักพอใจในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เหมือนเรามีอิทธิบาทสี่ มีฉันทะ มีวิริยะ มีจิตตะ มีวิมังสา ใคร่ครวญสิ่งที่เราทำ คำที่เรากล่าวสรรเสริญพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เราก็มีความปิติ มีความสุขใจในปัจจุบัน แล้วเราก็มีความยินดีพอใจ ในบุญทานการกุศลที่เราได้สร้างมาในอดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ที่เรายังมีลมหายใจอยู่ เราก็ต้องสร้างไป เพราะการทนทำคุณงามความดีเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องทนให้ได้ เพราะการทำดีเนี่ยคนดีทำง่าย จะทำชั่วยาก คนชั่วทำชั่วง่าย ทำดียากนั่นเอง ทนทำคุณงามความดีเป็นขันติบารมีที่เราต้องเจริญบ่อยๆ พระพุทธเจ้าถึงให้เรารวมทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมีให้เต็มที่เต็มกำลังแล้ว เราก็จะเกิดตามปรารถนาที่เราปรารถนาเป็นสาวกภูมิต้องสร้างบารมีถึง2อสงไขย ถ้าปรารถนาปัจเจกภูมิเราต้องสร้างถึง3ขึ้นไป ถ้าปรารถนาพุทธภูมิต้อง4ขึ้นไปนั่นเอง เพื่อจะเป็นผู้ที่ได้พยากรณ์ แต่ถ้ายังไม่ได้พยากรณ์ ก็สามารถถอนอธิษฐานเป็นแค่ปัจเจกภูมิสาวกภูมิได้ ตามที่เราปรารถนาเราตั้งใจนั่นเอง ในวันนี้เราท่านทั้งหลายต่างมารวบรวมกัน มาฟังธรรมสวดมนต์ทำวัด เพื่อให้จิตใจเราตั้งในบุญทานการกุศล โลกจะเป็นยังไงเราไม่ต้องสน สนในการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี จงน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบัน น้อมแผ่ไปให้มารดาแม่ของเรา บิดาพ่อของเรา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรา ที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี ใกล้ก็ดี ไกลก็ดี รอบๆข้างของเราเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวล หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานบุญทานการกุศลที่เราท่านทั้งหลาย ได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีจงเป็นภาวะ จงเป็นเดชะ จงเป็นปัจจัยให้เราได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ